สวัสดีค่ะคุณหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจอห์นวิญญาณครับ
สวัสดีคุณหนึ่งวันสุดท้ายละเอายังไงดีกับซีรีส์ S จริงๆซีรีส์ Z ไม่ค่อยนะเมื่อวานนึกว่าจะมีความผันผวนอะไรมากกว่านี้
อืม ผันผวนน้อยแต่ก็ยังเป็นลงค่อนข้างแรงอยู่นะครับพี่
โชว์กราฟได้ไหมคะ
เออมาดูกันต่อในความผันผวนที่ส่งต่อมาวันนี้ซิเป็นยังไง
ครับเลย ครับก็สำหรับตัวซีรีส์ H นะครับจริงๆอ่ะผมว่ามันยังอยู่ในโซนของการคือผมยังมองเหมือนเดิมนะครับก็คือเขาอ่ะเป็นลักษณะคือเป็นซิกแซกขึ้นแบบนี้อยู่นะครับยังไม่ได้หลุดบริเวณ 815 จุดลงมาก็ถือว่ายังพอใจชื้นได้นะครับจะมีอย่างเดียวที่เกิดแล้วเรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะครับก็คือแท่งแดง3แท่งตรงเนี้ยนะครับ
อืม
ก็มันเป็น pattern นะครับทางเทคนิคที่ว่าเป็นอีกา3ตัวนะครับก็ตรงนี้อาจจะทำให้ระยะสั้นเนี่ย
อืม
มันคงยังไม่ดีดขึ้นไปแรงๆทันทีนะครับอาจจะเป็นภาพของการ ซึมออกข้างออกไปก่อนแบบนี้ระยะสั้นเป็นไปได้นะครับแต่ว่าตราบใดที่ยังไม่หลุด 815 จุดลงมาผมมองว่าน่าจะยังเป็นการพักตัวเพื่อที่จะรอขึ้นต่อในช่วงถัดไปนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าช่วงนี้ volume มันค่อนข้างบางสำหรับตัวตลาดหุ้นไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวเราไปรอลุ้นว่าตอนที่
ค่ะ
volume กลับมาแล้วเนี่ยจะไปที่ทางไหนครับผม
อืมโอเคค่ะก็
อืม งั้นกลยุทธ์ตรงนี้วันนี้จะ
ใช่ทำยังไงกันดี
Open Long ไหมหรือว่ารอไปหลังปีใหม่ไปเลย
จริงๆผมว่า wait and see ไปรอหลังปีใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่าดูในแง่ของตัวราคาแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรแบบบวกจนน่าสนใจเข้าไปเก็งกำไรมาเป็นพิเศษนะครับแล้วก็วันนี้ตอนเย็นเนี่ยมีประเด็นเรื่องของตัวSET 50 SET 100 rebalance ด้วยนะครับก็
อืม
เราเบื้องต้นเนี่ยผมประเมินว่าimpact เนี่ยน่าจะรับรู้มาค่อนข้างมากแล้วนะครับอันนี้พูดถึงตัวเดลต้าเนาะที่เขา มีความกังวลว่าตอนที่
อืม
rebalance รอบนี้จะถูกปรับน้ำหนักลงกลับมาที่ตัว cap weight เขา 10% อีกนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูก็คือเดลต้าเนี่ยมันลงมาใกล้ๆกับ
ค่ะ
10% แล้วนะครับเพราะฉะนั้น impact ลบมันก็อาจจะไม่เยอะมากนักครับผม
โอเคค่ะอีกอันนึงน่าสนใจเหมือนกันก็คือค่าเงินบาท
อืม
เริ่มอ่อนลงมาเห็นบ้างแล้วที่ประมาณสัก31.50 บาทได้ไหม
ต้องบอก ว่าวันเดียวนะครับบทจะอ่อนก็อ่อนแรงเลยทีเดียว
เมื่อวานวันเดียวเลย
<laughs> ใช่ ครับผมก็ในเรื่องของประเด็นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นประเด็นเรื่องของที่นักลงทุนเนี่ยเขา รอจับตานะครับว่าธปท.เนี่ยเขาจะมีมาตรการอะไรออกมาบ้างนะครับซึ่งก็มีออกมาแล้ว1อันนะครับก็คือตั้งแต่วันศุกร์เนี่ยเขามีการประกาศให้ทางธนาคาร ทั้งหลายนะครับมีการเข้มงวดมากขึ้นสำหรับ
อืม
เงินโอนเงินที่จะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยใช่ที่มีเงินวงเงินมากกว่า
เงินขาเข้าอืม
200,000 เหรียญนะครับก็ตรงนี้เองเนี่ย effective เนี่ยคือเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ตัวค่าเงินบาทก็คือเด้งขึ้นมาทันทีนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของทองคำนะครับที่ทางธปท.เนี่ยเขาพูดว่าเงินบาทเนี่ยมี correlation สูงกับทองคำในช่วงที่ผ่านมานะครับก็อาจจะเป็นเรื่องสาเหตุของการเก็งกำไรทองคำตอนนี้ทางธปท.เนี่ยเขาอยู่ใน ระยะเวลาของการ hearing นะครับเขาทำ รับฟังความคิดเห็นอยู่นะครับจะจบวันที่ 8 มกราคมก็อันนั้นเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยที่เดี๋ยวรอติดตามในช่วงถัดไปนะครับแต่ในแง่ของตัวเทคนิคเนี่ยตัว
อือฮึ
USD THB พอเขาดีดขึ้นมาเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 10 วันได้นะครับผมคิดว่าโมเมนตัมเนี่ยดูจะเป็นบวกพอสมควรนะครับจริงๆผมตีกราฟมาให้แล้วก็คือขึ้นมาเมื่อวานเนี่ยติดที่ Fibonacci ก็คือ 38.2% ของรอบการลงนี้พอดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเห็นการพักตัวระยะสั้นแล้วก็ ขึ้นมา test แนวต้านอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับผมก็เลยมองว่าสำหรับตัว USD THB นะครับจากนี้เป็นต้นไปถ้าไม่หลุดบริเวณ 31.2 บาทลงมานะครับคิดว่าน่าจะต้องเล่นเป็นการย่อลองไปก่อนครับผม
ค่ะโอเคอ่ะไปกันไวๆเดี๋ยวขอบรรยายไปดูตัวที่ทองคำกันบ้างอ่ะทองคำก็โอ้โหหนึ่ง
อืม ค่ะ
สุดยอดเนาะ
ทองคำนะครับต้องบอกว่า ลงก็ลงแรงขึ้นก็ขึ้นมาตลอดนะครับ
อืม
เมื่อวานถือว่าลงลิฟต์นะครับลงมาประมาณสักเกือบ 4% นะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็ภาพรวมนะครับถ้ามองในเทคนิคชาร์ตรายวันเนี่ยยังต้องบอกว่ามันเป็นขาขึ้นนะครับเขาเพิ่งทำ new โครงสร้างคือเพิ่งทำ new high ใหม่ขึ้นไปแต่ว่าตอนนี้ บริเวณ low หรือว่าแนวรับสำคัญที่จะทำให้เบรกกรอบขาขึ้นเนี่ยจะค่อนข้างลึกนิดนึงก็คือบริเวณ 3,880 นะครับแต่ทีนี้นะครับภาพระยะสั้นเนี่ยเนื่องจาก แท่งเทียนเมื่อวานเนี่ยเป็นแท่งแดงค่อนข้างแท่ง bearish ค่อนข้างใหญ่นะครับถ้าเกิดมาดูตรงที่ผมวงกลมไว้นะครับรอบที่แล้วเนี่ยพอเกิดแท่งแบบนี้ขึ้นมา ราคาทองคำเนี่ยไม่ได้ rebound ขึ้นทันทีนะครับใช้เวลาย่อลงไปพักตัวเนี่ยเกือบประมาณสัก2สัปดาห์นะครับเพราะครั้งนี้ผมคิดว่าลักษณะน่าจะคล้ายๆกันก็คือโมเมนตัมเนี่ยน่าจะกลับมาเป็น
อืม
bearish ในระยะสั้นนะครับก็คาดหวังนะครับก็ว่าการย่อตัวลงมาเนี่ยจะไม่หลุดบริเวณเส้น trend line ตรงนี้นะครับเส้น trend line ตรงนี้เนี่ยถ้าตีจากวันนี้เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณสัก 2,220 ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นแนวรับสำคัญของวันนี้ ขออภัยนะครับ 4,220 นะครับจะเป็นแนวรับสำคัญของตอนนี้ครับผม
ค่ะคุณหนึ่งแต่
ก็ ครับผม
อันนี้คือห้ามหลุดแล้วนะห้ามหลุดในส่วนของ channel นี้แล้ว
ใช่คือถ้าเกิดว่าหลุดของ channel นี้เนี่ย ก็คือมันยังเป็นขาขึ้นนะครับพี่จอยแต่ว่าการพักตัวเนี่ยมันจะลึกแล้วเพราะว่าถ้าเกิดหลุดจาก channel นี้โอกาสก็คือลงไปที่เดิม 3,880 นะครับซึ่ง
หลุด 4,000 เลยเหรอคะ
<laughs> ก็คือมีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดหลุดตรงนี้ก็น่าจะลงมาที่เดิมครับ
เออ ค่ะ
ก็อันนี้จะเริ่มแบบว่ามี gap ในการเล่นเก็งกำไร short เนี่ยมากขึ้นครับผมแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยถ้าวันนี้ผมแนะนำอย่างนี้นะครับโมเมนตัมเมื่อวานค่อนข้าง
อืม
bearish มากๆวันนี้แนะนำเป็นการเด้ง short ไปก่อนนะครับแต่ว่าเล่นเก็งกำไรในวันนะเพราะว่าอย่าลืมว่า GOH 26เนี่ยมันเปิดถึงแค่วันนี้แต่ในขณะที่ราคาทองคำเนี่ย พรุ่งนี้เขายังเปิดอยู่เขามีหยุดแค่วันที่1มกราคมวันเดียวนะครับแล้วก็
ยังเปิดอยู่อืม อืม
อีกทีหนึ่งก็คือวันจันทร์เลยมันจะแบบจะมี gap ที่ราคาของตัว TFEX เนี่ยมันไม่เคลื่อนไหวอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรเอาความเสี่ยงตรงนั้นเข้ามาใส่พอร์ตครับ
ค่ะก็เขาบอกว่าให้ไปดูตัวชี้นำอย่าง
อืม
silver เมื่อวานนี้ก็สุด
โอ้ silver นี่ Silver นี่ก็คือ
เนี่ยโอ้โห
โหดไม่แพ้กับตัวทองคำนะครับเมื่อวานนี้ลงมาผมว่าต่ำสุดนี่น่าจะเกือบ 10% นะครับ
ใช่
แท่งนี้เป็นแท่งที่ไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าปัจจัยเนี่ย มันเป็นอะไรแต่ว่าผมตีความในระยะสั้นเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องของการ take profit มากกว่านะครับเพราะว่าคือเขา outperform มาตลอดทั้งปีนะครับก็พอปิดปลายปีเนี่ยก็อาจจะมีนักลงทุนบางส่วนที่เขาอาจจะ รับรู้ ต้องบอกว่า realize profit นั้นออกมานะครับก็เลยออกมาเป็นภาพของการ take profit แต่ว่าแท่งนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเกิดมาเป็นลักษณะคล้ายๆกับ bearish engulfing เหมือนกันอาจจะไม่สมบูรณ์มากนักนะครับ
อืม
โมเมนตัมคิดว่า ถ้ายังไม่หลุดโลของเมื่อวานเนี่ยยังพอไปต่อยังพอแบบว่าเด้งขึ้นมาเพื่อที่จะไซด์เวย์ได้นะครับระวังอย่างเดียวก็คืออย่าให้หลุดโลเมื่อวานคล้ายๆกับตัวราคาทองคำถ้าเกิดหลุดโลเมื่อวานลงมานะครับมีโอกาสที่จะย่อลงมาได้นะครับส่วนการย่อเนี่ย ผมมองว่าน่าจะแถวโซน 50% นะครับก็สัก 64-65 ประมาณนี้นะครับเป็นแนวรับถัดไปครับผม
ค่ะ
อืมย่อแล้วจะกล้าเข้ากันไหมเนี่ยคนที่บอกว่ารู้งี้รู้งี้เนี่ย
ไม่แต่ silver คนที่จะเข้าเขาต้องทำใจไว้ก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วนะ เพราะมันจะแบบสุดยอดอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> เห็นไหมสุดยอดทิ้งหางยาวอีกในส่วนของ silver นะคะสุดท้ายอยากคุณหนึ่งฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนิดนึงปีนี้เขาว่าตลาดหุ้นผันผวนสุดๆอยู่แล้วแต่ปีหน้าก็จะผันผวนไม่แพ้กันเราจะใช้
อืม
future ใช้ option หรือว่าเครื่องมือทางการเงินอื่นๆเนี่ยมาช่วยบริหารจัดการความเสี่ยงได้ยังไงบ้างคะ
ก็ครับผมก็สำหรับจริงๆคือปีนี้นะครับตลาดหุ้นเนี่ยค่อนข้างผันผวนนะครับ future หรือว่า option เนี่ยก็ดูจะมีบทบาทมากขึ้นนะครับสำหรับตัวตลาดหุ้นไทยนะครับก็อยากให้นักลงทุนเนี่ยลองถ้ายังไม่ได้เคยลงทุนใน future หรือว่า option ต่างๆนะครับก็ลองเปิดใจมากขึ้นลองศึกษามากขึ้นก็ได้นะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นปีที่ดีสำหรับตัวทั้ง future ในตลาดหุ้นไทยแล้วก็ตัวตลาดหุ้นไทยด้วยนะครับหลักๆเลยก็คือผมคิดว่าภาพของตัวตลาดหุ้นโลกปีนี้เนี่ย มันไปกระจุกตัวอยู่ที่ตลาดฝั่งสหรัฐเป็นส่วนใหญ่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้ามันก็มีโอกาสที่ไอแรงการเก็งกำไรที่มันไปกระจุกตัวอยู่ฝั่งสหรัฐเนี่ยมันจะกระจายออกมาในประเทศอื่นมากขึ้นนะครับซึ่งก็มองว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าจะได้รับผลดีตรงนั้นด้วยนะครับก็
ค่ะ
คิดว่านะครับ นักลงทุนเนี่ยอยากจะชวนให้นักลงทุนเนี่ยกลับมามองที่ตลาดหุ้นไทยมากขึ้นเพราะยังเป็นตลาดที่ดูมี value อยู่ครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับทั้งปีที่ผ่านมาค่ะคุณหนึ่งแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ
ได้ครับสวัสดีปีใหม่ด้วยครับพี่จอยครับพี่แดงครับสวัสดี
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ